อันนี้น่าจะเป็นคีย์หลักเลยของการที่เมื่อมีไอเดียคิดจะลาออก
อืม อืม
คราวนี้ความคิดของการอยากลาออกเนี่ย เอ่อ ตอนนั้นเราได้เตรียมกันไว้นะหมอว่ามันจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจ
อืม
ว่าอย่างเช่นว่ารู้สึกว่ารายได้มันไม่พอ
อืม
อืม
แล้วเราจะไปหาที่ใหม่ เราต้องตัดสินใจยังไงบ้าง หรือว่าหมอจำได้ไหมที่เราคุยกันว่ามันจะมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เดี๋ยวเราจะยกยกตัวอย่างเลยกับวิธีแก้
อืม
ว่าแต่ละข้อเนี่ยเราจะตัดสินใจยังไง
อืม ก็ถ้า ถ้ามันเป็นเรื่องของ หนึ่ง คือเรื่องของ อะ ถ้าลำดับถัดมานะ ถ้ามันเป็นเรื่องของ อะ เรา เราพูดถึงความสัมพันธ์ไปแล้ว รู้สึกว่าต้องปรับปรุงข้อดีข้อเสียไปแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ย อันนั้นมัน มันเป็นเรื่องต่างหากแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของรายได้แล้วแหละ เพราะว่าสำคัญที่สุดนะ เราก็ต้องยอมความจริงกันอย่างหนึ่งว่า เราไปทำงาน เราไปทำอะไร เราไปหาเงิน ถูกไหม
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าเราอยากจะไปทำการกุศล ทำรายการกุศลเนี่ย ไปช่วยงานมูลนิธิก็ได้เนาะ แต่ว่าคอนเซปต์หลักๆของการไปทำงานคือหาเงิน
อืม
อันนั้นเรื่องเงินมันก็ต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ที่เราทำสุจริตที่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเนี่ยเนาะ ก็ต้องดูว่าเงินน่ะมันเป็นยังไง เราพอใช้ไหม ถ้ามันไม่พอเราก็ต้องดูว่าจะทำยังไงต่อ แต่ว่าทุกครั้งก็จะบอกเสมอว่าถ้าเราดูเรื่องของอัตราที่มันไม่พอใช้อะ ต้องดูด้วยว่ารายจ่ายของเราเราใช้ได้มันพอดีกับเรา มันเกินตัวเราหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เงินเกินตัวไปเนี่ย ต่อให้คุณรายได้ขึ้นอีกสองเท่า สามเท่า สี่เท่า คุณก็ใช้หมดอยู่ดี
อืม
คุณก็จะไม่มีทางพอใช้อยู่ดี เรามาดูซิว่าไอ้เงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มัน มัน มันเกินตัวไหม ข้อที่หนึ่ง เพราะว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเจอปัญหาที่ว่าเราใช้เงินเกิน ใช้เงินอนาคต ด้วยเหตุผลต่างๆ นานาอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ต้องอาจกลับมาทบทวนเหตุผลของการใช้เงิน สาเหตุของการใช้เงินของเราด้วยส่วนหนึ่งว่าอันนี้เรา
พูดง่ายๆก็คือพฤติกรรมนั่นแหละถูกไหมพฤติกรรมการใช้เงิน
ใช่พฤติกรรมการใช้เงินอืม
อืมอืมอืม
อืม
ว่าโอเคอยู่ไหมเพราะ
อืมว่า อืม
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหานี้ยังมีอยู่ต่อให้คุณย้ายอีกสิบห้าที่เงินเดือนกระโดดไปสองร้อยห้าสิบเท่า สุดท้ายก็
คุณก็ใช้แบบนี้
ใช้หมดอยู่ดี ดังนั้นมันก็ไม่พออยู่ดี แล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ
อืม
ถูกครับ
อืม
นรกภูมิของการใช้เงิน โดยเฉพาะถ้าเกิดบางคนแบบเกิดใช้เงินเกินตัวแล้วไปกู้หนี้นอกระบบ โอ้โห คราวนี้หนักเลย
อืม
มันก็จะวนเวียนไม่จบไม่สิ้น
เรื่องใหญ่
ใช่ไหม ดังนั้นก็เอา
อืม
เอาให้ทบทวนก่อน รายจ่ายของเราไม่พอ มัน มันนั่นหรือเปล่า ไม่โอเคหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าดีแล้ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ย เราลองดูซิว่าที่เดิมเนี่ย เรา มันมี มันมีอีก option หนึ่งนอกเหนือจากไปหาที่ใหม่ที่เงินเดือนเพิ่มนะ ลองดูว่าไอ้ที่เราทำอยู่ตอนนี้ เราสามารถเจรจาเรื่องของเงินเดือนได้ด้วยไหม เพราะว่าบางที่อ่ะ เขาเปิดโอกาสให้เจรจาเรื่องเงินเดือนด้วยนะ เพราะว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าดีกว่าที่คน
อืม
คนของเขาที่เขาโอเคเนี่ย เขาจะลาออกไปที่อื่นเขาต้องเทรนคนใหม่ ดังนั้นขอปรับเงินเดือนให้มันเหมาะสมกับยุคปัจจุบันได้ไหม ปัจจุบันก็มี มีคนทำอย่างนั้นเหมือนกันเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ ส่วนของการที่จะไปที่อื่นเนี่ย เราก็คงต้องดูว่าที่ไปแล้วมันเจริญเติบโตหรือเปล่า เราพอใจหรือเปล่า มันก็ดูเรื่องของความเสี่ยงด้วยว่า ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันได้คุ้มเสียหรือเปล่ากับเงินที่ได้มากับ
อืม
งานที่หนักความสุขอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆรายได้อะมันไม่ใช่มีแค่แค่ทางตรงเป็นเงินอย่างเดียวใช่ไหมบางทีมันมีแฝงทางอ้อมเรื่องของความสุขความสบายใจเข้ามาผสมด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าอันดับหนึ่งก็
อืม อืมอืม
อืม
คือเรื่องของอัตรารายได้ที่จะเลี้ยงตัวได้
อืม
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากเลยคนจะลาออก รู้สึกว่าเจ้านายไม่รัก รู้สึกว่าฉันไม่ใช่
อืม
อืม
ลูกรักของเจ้านาย อันนี้นี่มีความเป็นความ
อืม
drama หรือว่ามันเป็นผลที่มีเหตุมีผล เป็นเหตุที่มีเหตุมีผลไหม?
<chuckles> เออ จริง ๆ แล้วผมว่าไอ้ลูกรักเนี่ยจริงๆเราก็กลับมาข้อแรกนะบางทีเราไปทำงานเราก็ไม่ได้ไปหาญาติพี่น้องไปหาพ่อแม่เนาะถ้าไม่ได้เป็นลูกรักก็ไม่เป็นไรนะอย่าอย่าให้เจ้านายเกลียดก็พอแล้วแม่ทำยังไงไม่ให้เขาเกลียดก็พ
อืม
<chuckles>
อแล้วจริงๆก็แค่ไม่ต้องเป็นลูกรักกันแบบเขาไม่ไม่เกลียดก็พอแล้วร่วมงานกันอย่างสงบสุขก็พอแล้วนะครับก็อาจจะเป็น
อืม อืมอืม
อืม
ต้องต้องปรับ mindset ตรงนี้ของเรานะ
อืมแต่จริงๆอย่างอย่างที่คุณเอกบอกอะว่าจริงๆบางทีเราไม่จำเป็นต้องลุกในเนื้องานทำงานจริงๆอะเราไม่จำเป็นต้องลุกเป็นลูกรักก็ได้เพราะว่าลูกรักบางทีก็ซวยนะก็ถูกเพ่งเล็งถูกเกลียดหรือว่าได้งานเยอะกว่า
อืม อืม <chuckles>
ถูกเพื่อนอะเออ
ปกติก็ได้ อ่า
ถูก
ใช่
ก็มีแต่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 เราจะไม่เราจะไม่ไม่โลกสวยนะเราจะพูดกันตามจริงเลยว่าลูกรักลูกชังมันมีมันมีอยู่จริง
ถูก อ่า
อืม
ถูกต้อง
ในสังคมไทยและจริงๆมันมีทั่วโลกด้วยมันไม่ใช่แค่สังคมไทยที่เดียวมันมีมันมีความชอบมากกว่าไม่เท่ากันมันด้วยหลายสาเหตุ อันนี้ไม่มีหลายสาเหตุมากเลย ถ้าเป็นฝรั่งเขามีวิจัยเนี่ยเขาอาจจะเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาการแต่งตัวอย่างเงี้ยก็มีผลด้วยนะอ่า
อืม อืมอืม
ทำให้เกิดความชอบไม่ชอบโดยที่ไม่มีสาเหตุอ่ะเอออยู่เห็นหน้าแล้วถูกชะตาอย่างเงี้ยอันนี้เมืองนอกก็มีประเทศเราก็มี
อืม อืม
ครับ
อืม
แต่เรื่องนี้มันก็คือเราพูดกันไม่ไม่โลกสวยอ่ะก็คือตามความเป็นจริงคือมันมีมันมีเรื่องนี้อยู่เรื่องจริงอยู่ แต่ถ้าเกิดคน
อืม
อืม
เป็นหัวหน้าที่ดีอ่ะหรือเจ้าของที่ดีหรือคนที่เก่งอ่ะเขาจะระวังตรงนี้เยอะ อันนี้ต้องบอกอันนี้ต้องฝากถึงหัวหน้าด้วยเนาะก็
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเราก็ปล่อยตามเรื่องตามราวเอาประสบการณ์ในอดีตเพราะว่าคนนี้เหมือนยายเมียนข้างบ้านฉันเขาเคยด่ากับฉันมาก่อนฉันก็เลยเกลียดมันอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นลูกชังโดยที่แบบเอาประสบการณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกน้องคนนี้เลยอะไรเงี้ยมาหรือว่า
อืม เกลียด อืม
อืมอืมอืม
อุ๊ยคนนี้หน้าเหมือนป้ามาท่าข้างบ้านที่เขาเคยให้ขนมฉันฉันก็เลยรักเขาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ดังนั้นการดำเนิน
<laughs>
อืม
ชีวิตของเราก็คงต้องมีสติแต่ว่าถามว่ามันจะมีความชอบไม่ชอบอะไรที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยคนปกติมีได้แต่ว่า
มี อืม
อ่ามีได้แต่ว่าคนระดับหัวหน้าเจ้าของกิจการเหล่านี้ต้องมีสติเยอะๆเพราะว่าอาการที่ชอบไม่ชอบโดยที่มันเกี่ยวกับประสบการณ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ถูก อืมอืม
อาจจะเป็นตัวถ่วงทำให้ธุรกิจองค์กรหรือธุรกิจเราพังก็ได้นะเพราะมันพัง
อืม
จริงๆต้องโปร
เยอะแล้วนะ
ต้อง professional พอที่จะไม่เอาเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวนะผมว่านะเป็นหัวหน้านะครับ
ใช่ ถูกต้อง ดังนั้นถ้าเวลาที่เราคุยกับคนที่เป็นแบบระดับบริหารหรือหัวหน้าจริงๆระดับหัวหน้าทุกคนที่มีลูกน้องอ่ะก็จะบอกเสมอว่าต้องตั้งสติการที่เราเป็นมืออาชีพเนี่ยคือรวมถึงการสำรวจเรื่องพวกนี้ด้วยเช่นกันเพราะถ้าเราไม่งั้นเผลอไป
อืม
อืม
เนี่ยเราจะกลายเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้เรื่องคือก็จะไม่ยุติธรรมก็คือจะมีมีมีความไบแอสมีอคติอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งปัญหามันก็จะเกิดกับงานของเราเองกับองค์กรของเราเองโดยเฉพาะถ้าเราเป็นเจ้าของเนาะ
อืม
ธุรกิจเราบางทีเจ๊งไม่เจ๊งอ่ะอยู่ที่อคติของเราด้วยอย่างเงี้ย
อื
ส่วนหนึ่งครับ
อืม
ม ๆ แล้วถ้ามีอีกเหตุผลหนึ่งว่า อยากย้ายไปบริษัทอื่นที่มันมีชื่อเสียงมากกว่า เขาดังกว่าใหญ่กว่า
อืม
อันเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลไหม
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่คนทั่วโลกอ่ะ พูดถึงเหมือนกันแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นการพูดถึงแว็บแรกนะ
อืม
อืม
แว็บแรกคือปึ๊บขึ้นมา
หมายถึงที่มันเข้ามาในหัว
ใช่เข้ามาในหัวแว็บแรกอุ๊ยถ้าสมมติว่าบริษัทกอไก่โหบริษัทนี้ดังมากเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฉันอยากไปคุยกับคุณป้าซอยถัดไปนะเขาต้องรู้จักบริษัทนี้เขาจะรู้สึกมีชื่อเสียงตำแหน่งอะไรฉันไม่รู้ฉันก็ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันก็มีเป็นแว็บแรกแต่ว่าถ้าถามว่าจริงๆแล้วเอ่อถ้าสมัยก่อนเนี่ยเรื่องของชื่อเสียงบริษัทเนี่ยเป็นอันดับความสำคัญอันดับต้นๆเลยแต่ว่าเราจะเห็นว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยเราเราให้ ให้ความสำคัญกับรายละเอียดอื่นๆนอกจากชื่อเสียงความดังเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะหลายๆคนอยากอย่างที่ปัจจุบันหลายๆประเทศเนี่ยไม่ได้อยากจะอยู่บริษัทใหญ่ต่อไปละอยากจะมี
อืม
ทำงานของตัวเองอาจจะมีธุรกิจของตัวเองอยากจะเป็นนายตัวเองหรืออาจจะเป็นบริษัทที่เล็กก็ได้คล่องแคล่วกว่าก็ได้นะเป็นสตาร์ทอัพบางคนรู้สึกความท้าทายความชอบมันก็มีหลากหลายมากขึ้น